Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะตลาดโดยรวมวันนี้ก็เขียวหมดทุกตัวถูกไหมครับเพราะว่าที่เขียวขึ้นมาเนี่ยก็มาจากตัว Bitcoin ที่ขยับขึ้นไปประมาณ 64,000 65,000 66,000 ถูกไหมครับก็ขยับไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแล้วเหรียญที่บวกมากๆเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว INJ นะแล้วก็ในส่วนของตัว Real Asset ก็มีส่วนของตัว WLD นะครับหรือว่าเจ้า Worldcoin เองครับที่บวกขึ้นมาประมาณสัก 38% นะแล้วก็ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับตกหนักมากเลยนะถ้าเกิดว่าเสียงฝนแทรกเข้าไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับตลาดเริ่มที่จะลดความร้อนแรงของตัวมันเองลงแล้วนะครับโดยเริ่มที่จากของโฟกี้แล้วก็เปเป้เนาะที่เริ่มจะติดลบลงมาประมาณสัก 1% นะครับแล้วก็ในส่วนของ Ethereum นะครับติดบวกขึ้นมาเป็นแค่ประมาณ 1% เท่านั้นนะแล้วก็ Bitcoin ลงมาแล้วนะครับเหลือประมาณสัก 64,000 จากที่เขาเนี่ยสามารถขึ้นไปได้ที่ 66,000 นะแต่ก็ระดับนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วนะเพราะว่าเราต้องการให้เขายืนอยู่เหนือ 60,000 จุดนะครับหรือว่าจะให้แบบเข้าตามสูตรเลยสัก 65,000 หรือว่า 61,000 นะแต่ก็เลยมาขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับแต่ก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายเนาะถ้าเกิดว่าจะให้พ้นขีดอันตรายเนี่ยเขาต้องยืนอยู่ได้สักประมาณ 65,000 นะครับถึงจะแบบโอเคอุ่นใจหน่อยแต่ถ้าเกิดว่านะครับวันนี้ก็เข้าใกล้กับวันหยุดแล้วถ้าเกิดใกล้วันหยุดเนี่ย ตลาดมันบวกขึ้นมาอีกเหมือนทุกครั้งที่เขาชอบนะครับไปบวกช่วงของวันหยุดแบบแรงๆเนาะอาจที่จะยืนอยู่เหนือ 65,000 ก็เป็นได้นะครับแล้วก็ที่ยังบวกแรงๆอยู่เลยก็คือเจ้าตัว Ustc กับตัว Luna Classic เนาะเพราะว่าตอนนี้ Ustc ก็บวกขึ้นมาที่ 26% นะครับแล้วก็ Luna Classic ก็บวกมาที่สัก 19-20% ตอนนี้ลงมา 17% แล้วนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับเราก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเนาะที่นะครับการ staking ในส่วนของ Luna Classic เนี่ยก็สามารถไปอยู่ที่ 15.37% ได้ก็คือว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยนะเพราะว่าต้องการให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วจุดครับนั่นหมายความว่าคนเริ่มที่จะเก็บ Luna Classic แล้วแล้วก็มีความเชื่อมั่นแล้วซึ่งสิ่งนี้เองครับมันก็มาจากในส่วนของกระเป๋าของ Binance นะและเราก็ต้องย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้โพสต์เข้าไปใช่ไหมครับว่าใครนะจำคลิปนี้ได้บ้างว่า Binance เนี่ยมีการสร้างบอทมีการเก็บเหรียญแล้วก็มีการโอนมาซึ่งการที่ Binance ทำแบบนั้นแล้วก็สันนิษฐานว่าเขาต้องการเก็บเหรียญให้มากที่สุดแล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าแล้วก็เอามา stake หรือว่ารวมอุปทานของ Luna Classic ให้กลับไปอยู่ในส่วนของมือของเจ้าของแล้วมือของ Binance อะไรแบบนั้นครับหลังจากนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่านะครับกำหนดในส่วนของการเผาเนาะจากในส่วนของตัว TFL และ LFG นี้ก็คือนะครับภายในเดือนที่แล้วถูกไหมแต่ก็มีการเลื่อนมาก็คือภายในเดือนนี้และเดือนนี้นะครับก็อยู่ราวสักปลายปลายเดือนถึงนะครับต้นเดือนหน้านะครับก็คืออาทิตย์แรก มันจะมีอะไรผิดพลาดไปมากกว่านี้ไหมจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะเพราะเมื่อวานนะผมก็พอเห็นแบบนั้นครับก็ยังไม่นอนครับก็วิเคราะห์ตลาดอยู่แล้วก็ทำการเข้าไปเก็บนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขายออกนะครับก็ถือว่าปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นก่อนถ้าเกิดว่าเริ่มมีแดงๆก็เริ่มที่จะขายออกเนาะแล้วก็มีการเก็บในส่วนของตัวเจ้าตัวเปเป้เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ได้มีการเผาไปอีกนะครับ145 ล้านเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นในส่วนของธุรกรรมที่เขาทำการเผาไปนะแล้วก็จำได้ไหมครับคนที่ผมเคยบอกว่าเขาเคยขู่ในส่วนของตัวคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัว Luna Classic ตอนที่ล่มสลายให้เผา ตอนนี้เขาก็ได้ทำการทักไปหาคนเหล่านี้อีกแล้วนะครับแล้วก็ได้ให้ทำการเผามาเองนะครับประมาณ100ล้านนะประมาณ108ล้านเหลือที่แหละถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ไม่รู้ยังไงเนาะแต่ว่าตลาดแล้วก็ในส่วนของการขับเคลื่อนของ Luna Classic เริ่มที่จะดีขึ้นเนาะหลังจากที่คนคนนี้ปรากฏตัวเขาเป็นใครกันแน่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นผลดีกับชุมชน เป็นผลดีกับลูน่าก็ถือว่าเยี่ยมครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจไฮไลท์ของโดนัลด์ทรัมป์ในการหาเสียงเนาะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้รับเลือกการเป็นประธานาธิบดีนะครับเขาวางแผนที่จะลดภาษีเงินได้นิติบุคคลเหลือ 15% นะถ้าเกิดว่าเขาได้รับเลือกนะ สิ่งนี้เองครับมันจะเป็นผลดียังไงนั่นหมายความว่าอะไร ปกติภาษีในส่วนของชาวอเมริกันมันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าลดลงมาเหลือ 15%เนี่ย เงินที่เหลือเขาจะไปทำอะไรครับ ก็ต้องเอาไปเข้าไปลงทุนให้มันเกิดกำไรงอกงามถูกไหมอันนั้นก็หมายความว่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาในส่วนของตลาดทุนก็อาจจะแบ่งไปในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ นั้นนี่นู่น แล้วแต่ก็อาจที่จะมาในส่วนของตลาดลงทุนอย่างเช่นตัว ETF หรือมาในส่วนของคริปโตหรือว่าเป็นในส่วนของหุ้นอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ก็มันก็จะมีเงินมากขึ้นเนาะแล้วก็จะมีคนเนี่ยหันมาซื้อหรือหันมาเก็บคริปโตมากขึ้นก็ได้เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาก็เริ่มที่จะ open แบบเต็มตัวแล้วกับเจ้า Bitcoin นะครับแล้วก็มาในส่วนของข่าวของ Mt. Gox นะที่เราได้รายงานไปเมื่อวานว่ามีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะตัว Mt. Gox เนี่ยคาดว่าจะโอนเหรียญจริงๆแล้วไม่ใช่คาดหรอกครับโอนเนี่ยเจ้าตัว Bitcoin เนี่ยไปให้ในส่วนของ Kraken เนาะซึ่งก็เป็นบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตนั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้นะเขาก็ได้โอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ว Kraken เองเนี่ยเขาก็ได้ประกาศแจ้งต่อลูกค้าว่าได้รับเงินชดเชยจาก Mt. Gox แล้วนะ แล้วก็เตรียมแจกจ่ายคืนกับเจ้าหนี้ภายใน 7-14 วันข้างหน้านี้นะ เพราะว่าหลังจากที่เขาได้รับในส่วนของตัว Bitcoin มาเขาก็ต้องแจกจ่ายคืนเนาะ โดยในส่วนของ Arkham เขาได้รายงานถึงการโอน Bitcoin ประมาณสัก 48,641 BTC หรือเป็นเงินมูลค่าประมาณสัก 3.1 พันล้านดอลลาร์นะไปยังกระเป๋าเนาะ แล้วก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ได้มีการเกริ่นเรื่องนี้ออกมาแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าไปของใคร แต่ตอนนี้Kraken ออกมาประกาศแล้วก็น่าที่จะทำการโอนให้กับลูกค้าเนาะ แล้วก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้รับผลกระทบสำหรับใครที่สูญเสียเงินตอนนั้นไป และก็ตอนนี้กำลังจะได้กลับคืนมาแล้ว จะขายจะเก็บไว้หรือจะยังไง แต่ก็ อย่าเพิ่งไปกังวลอะไรมากครับ เพราะว่าตลาดก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่เราเจอในส่วนของ Mt. Gox แล้วก็รัฐบาลเยอรมนีราคา Bitcoin ก็ร่วงลงแล้วมันก็สามารถกลับขึ้นมาได้ รอบนี้มันจะเป็นแบบนั้นไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้น ก็คงที่จะคาดการณ์ได้ไม่ยากครับ แต่ตลาดมันก็ไม่ให้เอาคาดการณ์ได้อยู่แล้วถูกไหมครับรอบนี้อาจที่จะไม่ลงก็ได้ เพราะว่าตอนนี้แรงสนับสนุนหรือว่าแรงดูดซับจากในส่วนของตัว Spot Bitcoin ETF เนาะก็มีแรงหนุนเข้ามาหลังจากที่นะครับมีการซื้อติดต่อกันมาเป็นหลักร้อยล้านเรื่อยๆเนาะโดยก็มีวันที่ 12 300 ล้าน วันที่ 15 300 ล้าน วันที่ 16 422 ล้านนะครับแล้วก็BlackRock ก็ยังซื้อเข้ามาแบบหลักร้อยล้านเช่นเคย แล้วก็ Grayscale ก็ไม่ได้ขายออกเลย ซึ่ง Flow Spot Bitcoin ETF ของวันที่ 16 เนี่ยก็มีการไหลเข้ามาสุทธิที่ 422.5 ล้านเนาะโดยปริมาณ Bitcoin ที่ประมาณสัก 40,000 เนี่ยก็น่าที่จะมีการดูดซับจากตัว ETF เข้าไปได้มากพอสมควรนะ เพราะไม่คิดว่าคนที่ได้รับเหรียญไปทั้งหมดเนี่ยจะทำการเทขายรวดเดียวเลย น่าจะมีบางคนเก็บนะครับ บางคนขายนะ แต่ก็อาจที่จะไม่ได้เยอะอะไร เพราะว่าก็อาจที่จะขายครึ่งนึงเก็บไว้ครึ่งนึงเผื่ออนาคตก็ได้ เพราะว่าตั้งแต่ที่เขาเนี่ยไม่ได้รับ Bitcoin มาจนถึงขนาดนี้ เขาก็ยังอยู่ได้ และเขาก็ได้กำไรด้วยจากราคา Bitcoin ที่มันเพิ่มขึ้นถูกไหมอ่ะการที่เขาจะขายหมดก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นการตัดสินใจที่เขาอยากที่จะขายทั้งหมดหรอกหรือบางคนอาจที่จะอยากเกษียณแต่ก็คงที่จะเก็บไว้แล้วก็ออมแล้วก็ทำการ staking หรือว่าให้กู้ยืมแบบนี้น่าจะเป็นหนทางแบบนั้นที่เพราะว่าที่ผ่านมาแรงดูดซับจากตัว ETF ก็เป็นหมื่นๆใช่ไหมครับในส่วนของ BlackRock ก็ไป 18,000 แล้วสำหรับเดือนนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว ARK Invest เองก็ไปมัน 9,000 แล้วก็ IBTB ก็ไปประมาณสัก 2,000 9,000 อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับบูมเบิร์กก็ได้ออกมาสยบข่าวเกี่ยวกับ Binance เนาะแล้วก็กล่าวขอโทษ CZ นะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับได้ทำการตีความหรือว่าตีบทความตีข่าวในส่วนของตัว บูมเบิร์กของ Chinese นะครับฉบับจีนเนาะที่เป็นเท็จซึ่งสร้างความเสียหายต่อ CZ เนาะซึ่งตอนนั้นนะครับเมื่อย้อนกลับไปในปี 2022 เลยแล้วก็ได้มีข่าวอะไรพวกนี้ออกมาบอกว่าธุรกิจของตัวจางเผิงเจาเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่นะที่เขาทำอยู่นะแล้วก็แสดงความไม่พอใจสำหรับ CZ เนาะ CZ เขาได้ออกมาตอบโต้นะครับจากข่าวนี้แหละนะครับแล้วก็ได้ไปคอมเมนต์ถึงความไม่สบายใจแล้วก็ได้ต่อว่ากลับไปนะครับแต่ก็บูมเบิร์กเขาก็ยังเพิกเฉยต่อในส่วนของ CZ เนาะแล้วก็ทนายของ CZ เองเนี่ยเขาก็ได้ไปว่าความให้แล้วก็ฟ้องตัวบูมเบิร์กไปในส่วนของสร้างความเกลียดชังการดูหมิ่นและก็การเยาะเย้ยต่อตัว CZ อะไรแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับออกมาก็คือว่า CZ ชนะนะเพราะว่ามีหลักฐานอะไรมารองรับว่าธุรกิจของเขาเนี่ยไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะก็เหมือนกับก่อนแรกๆนะครับก่อนหน้านี้ใครๆก็คงเชื่อจำกันได้แล้วก็เจ็บจี๊ดเนาะเวลาที่เราพูดถึง Bitcoin พูดถึงคริปโตเนี่ยเขาบอกว่าแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่อะไรแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะถูกเพื่อนๆล้ออะไรแบบนั้นจำได้ไหมช่วงแรกๆเนาะว่ามันคือแชร์ลูกโซ่แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ บางทีเขาอาจที่จะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจก็ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะในส่วนของโลกธุรกิจนะครับ บางทีเราก็อาจจะไม่สามารถบอกวิสัยทัศน์ของเราให้กับคนอื่นเข้าใจได้ ต้องรอให้เขาเข้าใจด้วยตัวของเขาเองนะครับ ถึงจะพูดกันรู้เรื่องเนาะแล้วก็มาในส่วนของข่าวของโดนัลด์ทรัมป์อีกเนาะเพราะว่าตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเตรียมที่จะปล่อยคอลเลกชัน NFT ชุดที่ 4 นะลั่นนะครับ เพราะว่าประชาชนต้องการให้ผมทำอีกครั้งเนาะซึ่งนะครับหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาได้ปล่อยคอลเลกชันออกไปก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 3 ชุดเนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดที่4เนาะหลังจากที่เขารอดชีวิตมาจากเหตุการณ์ลอบสังหารเนาะและเขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะทำเองเพราะว่าประชาชนเนี่ยเรียกร้องอยากจะให้เขาทำซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยสำหรับการปล่อยการ์ด NFT ประมาณ 45,000 ใบหมดภายในวันเดียวเนาะอันนี้เขาก็จะทำอีกนะซึ่งโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะที่สามารถขาย NFT หมดได้เร็วแล้วก็ราคาแพงที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ภรรยาของเขาก็ได้ทำมาเหมือนกันถูกไหมอ่ะแล้วหลังจากนี้นะครับ NFT โดนัลด์ทรัมป์ที่โดนลอบสังหารจะมีมูลค่าแค่ไหน ลงมาปุ๊บจะหมดเลยซื้อทันหรือเปล่าเก็งกำไรทันหรือเปล่า ซึ่งรอบนี้อาจจะหมดไวกว่าที่คาดก็ได้เนาะเพราะว่าบางทีอาจจะวางลงมาแล้วหมดเลยเพราะว่าคนรอซื้อขายไปทำกำไรต่อหน้าที่จะเยอะนะครับเพราะว่าเหตุการณ์สำคัญก็เพิ่งเกิดไปด้วยเนาะทีนี้ครับเราก็มาดูในส่วนของถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยชนะเลือกตั้งภายในปลายปี 2024 เนี่ยตลาดคริปโตจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นหากโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเป็นประธานาธิบดีเลยนะหนึ่งคือนะครับนโยบายทางเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้เนาะโดนัลด์ทรัมป์เขาก็ open ในส่วนของตัว Bitcoin มากกว่าโจไบเดนอยู่แล้ว อันนี้เรารู้ดีไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ แล้วก็อาจจะมีการนำนโยบายการส่งเสริมการลงทุนในส่วนของตลาดคริปโตมาใช้ เพื่อเรียกฐานเสียงกับวัยรุ่นกลุ่มอเมริกาเนาะแล้วก็นโยบายในส่วนของการผ่อนคลายรวมถึงการกระตุ้นในส่วนของตลาดการลงทุนคริปโตมองว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงของเงินเฟ้อได้ดีเนาะแล้วก็มีการลดภาษีของ Bitcoin ในสหรัฐเลยนักลงทุนเนี่ยที่ลงทุนในคริปโตในสหรัฐจำเป็นจะต้องเสียภาษีเนาะซึ่งภาษี Bitcoin ในสหรัฐเนี่ยสูงถึงประมาณ 37%เนาะหากโดนัลด์ทรัมป์ได้รับเนี่ยเป็นประธานาธิบดีก็จะจ่ายภาษีตรงเนี้ยลดน้อยลงนะแล้วก็อย่างที่ผมเล่าขายไปเมื่อกี้ด้วยว่าเขาเนี่ยจะในส่วนของตัวลด ภาษีบุคคลให้เหลือประมาณสัก 15%อะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นผลที่ดีกับโลกของคริปโตเนาะแล้วก็กฎการควบคุมหรือว่ากฎระเบียบซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะมีแนวทางในการควบคุมคริปโตที่มันผ่อนปลนมากขึ้นอาจที่จะไม่ตึงเหมือนกับ นโยบายของรัฐบาลของตัวโจไบเดนเนาะซึ่งโดนัลด์ทรัมป์อาจที่จะมาผ่อนปลนแล้วก็มีการจัดระเบียบอะไรในส่วนของตลาดคริปโตให้มันดีมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มาในส่วนของการพัฒนาบล็อกเชนแล้วก็เทคโนโลยีนะครับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ให้ความสำคัญในส่วนของตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งอาจส่งเสริมนโยบายแล้วก็สนับสนุนการวิจัยเทคโนโลยีของตัวบล็อกเชนเกี่ยวกับคริปโตไปในระยะยาวๆเนาะแล้วก็มีการที่นะมอบหมายให้กับในส่วนของ กลาโหมฝั่งอเมริกาเนาะที่นำระบบบล็อกเชนไปใช้ในส่วนของกองทัพนะเพื่อที่จะเข้ารหัสลับ แล้วก็แก้รหัสลับในส่วนของตัวการรับส่งข้อมูล แล้วก็ป้องกันนะการแฮกหรือว่าการโจมตี หรือว่าการรับข่าวสารที่มันผิดๆจากฝั่งของศัตรูซึ่งอันเนี้ยก็มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็5นะครับก็คือผลกระทบด้านจิตวิทยาตลาดเนาะซึ่งพอมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีนะก็อาจจะส่งผลซึ่งความเชื่อมั่นแก่นักลงทุน เพราะว่าในส่วนของตัวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็มีในส่วนของตัว NFT เนาะแล้วก็มี Bitcoin แล้วก็รองประธานาธิบดีเนี่ยก็บอกว่าถือ Bitcoin อยู่ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยได้รับเลือกจริงๆนะก็คนก็จะมองว่าโอเค ขนาดโดนัลด์ทรัมป์ยังเล่นคริปโตขนาดโดนัลด์ทรัมป์ยังมี Bitcoin รองประธานาธิบดีก็ยังมี Bitcoin แสดงว่ามันต้องดีเขาก็เลยแบบอาจจะมีคนลงทุนตามอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะครับซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลหลักๆเนาะแต่ก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็มีนโยบายว่าจะทำการขุด Bitcoin ทั้งหมดนะที่ยังเหลืออยู่อเมริกาจะต้องเป็นคนขุดเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาไม่เหมือนกับไบเดนเนาะที่ทำการแบนไปการแบนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยปัญหาเลย เราจะนำ Bitcoin มาใช้ประโยชน์ยังไงเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น่าคิดมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำจีนรัสเซียก็ต้องทำแล้วเงินก็จะไหลไปจีนกับรัสเซีย ซึ่งเราก็จะเสียประโยชน์ตรงนั้นแล้ว Bitcoin ก็สามารถที่จะเอามาค้ำประกัน หรือว่ามาสร้างเสถียรภาพเสริมแกร่งให้กับเงินของดอลลาร์ได้ ซึ่งเขาก็เคยบอกว่าเขาไม่ชอบอะไรที่มันมาทำอะไรกับดอลลาร์แต่ตอนนี้ Bitcoin มันสามารถมาเสริมแกร่งให้กับดอลลาร์ได้เขาก็ชอบมันนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้จีนกับรัสเซียได้ผลประโยชน์ไปอย่างเดียวเนี่ยอเมริกาไม่ได้อะไรเลย เขาก็ไม่ชอบนะก็เลยที่จะทำการขุด Bitcoin ที่เหลือในฝั่งอเมริกาอันนี้เองนะครับอาจจะทำให้ถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นประธานาธิบดีจริงๆนะครับแล้วก็ทำตามที่พูดจริงๆ อาจจะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เร่งทำให้ตัว Bitcoin ในมูลค่าไปถึงแสน2แสนหรือว่า5แสนอย่างที่ ARK Invest กล่าวก็เป็นได้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ